หุ้นยุโรปนะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยให้ PE ของตลาดหุ้นยุโรปเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าจะมีรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจแปลว่ารายได้ของบริษัทก็ต้องเพิ่มมากขึ้นกำไรเพิ่มมากขึ้น ก็เลยทำให้ PE เพิ่มมากขึ้นนักลงทุนเชื่อมั่นในหุ้นยุโรปเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ รายละเอียดสามารถไปอ่านได้ในรายงานชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้ธีมที่ 3 ค่ะธีมที่ 3 ค่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้แน่นอนต้องมานะคะ แล้วก็จะอยู่ไปกับเราอย่างน้อยเอ็มว่า 10 ปีนะคะ นั่นก็คือเรื่อง AI ค่ะ AI เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งยิ่งใหญ่ที่เราไม่ได้เห็นมาในรอบ 10 ปีนะคะ AI will be a dominant force boosting productivity and margins นะคะ เพราะฉะนั้น AI จะช่วยเพิ่ม productivity นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตแล้วก็ช่วยเพิ่มกำไรด้วยค่ะ รายงานของ LTCMA อันนี้นะคะบอกว่าการลงทุนของ AI แล้วก็ AI ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วไปนะคะ